อยากบอกอะไรกับตัวเองก่อนหมดปีนี้ค่ะ เริ่ม
ปีนี้เก่งมากเลยนะครับ ขอบคุณที่พามาถึงวันนี้นะครับผม แล้วเจอกันปีหน้าสู้ๆนะครับ
เก่งมากนะครับ ก็ขอบคุณที่ยังไม่หยุดทำมัน แล้วก็พยายามมาตลอด ขอบคุณที่ยังซ้อมร้องซ้อมเต้นมาตลอดนะครับ เก่งมาก
ประโยคบอกรักที่คิดว่าเลี่ยนที่สุดเป็น ASMR
ระวังเดินตรงนั้นนะ เดี๋ยวจะตกหลุมรักเราอ่ะ ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวนะ
อยู่กินข้าวด้วยกันไปนานๆนะ จุ๊บจุ๊บ
4 X ถ่าย photo booth ค่ะ
1
1 ไปค่ะ act ที่ 2 2 ไปค่ะ
2
act ที่ 3 3 ไปค่ะ act ที่ 4 4 เริ่ม 3 2 1 แชะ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  ชื่อที่แฟนคลับเรียกแล้วชอบที่สุด
ดาราครับดาราเบอร์ใหญ่
สมคิด
อุ้ย
หัวโขกเลย
ขอท่าที่คิดว่าทำให้แฟนคลับเนี่ยใจเต้นแรง 7 6 5 4 3 2 1 10 9 8 7 6
5
5 4 3 2 ข้อต่อไปค่ะ
4
อยากกินเมนูไหนเป็นสิ่งแรกในวันที่ 1 มกราปีหน้าที่เราจะถึงนี้
หมูแดดเดียวครับ <laughs> ว้าว Amazing ยาก หากินยากมาก พิเศษมากเลย
แมงกะพรุนครับยำแมงกะพรุน
อยากชวนใครมาเล่นเกมนี้
นาย ATLAS ครับนาย ATLAS
พี่กรณ์ชลากรครับ
ท่าเต้นท่าไหนที่ใช้ energy เยอะที่สุด
อย่างเราซินเดอเรลล่าเลยครับมัน
ไม่ค่อยมีเลยครับ เพราะว่าเต้นได้ตลอดอยู่แล้ว
ขอหนึ่งเพลงสำหรับปี 2024
เพลง 1987 นะครับ เพลงใหม่ล่าสุดของ ATLAS นะครับ เพราะฉันมีเธอก็พอแล้ว ไม่ขออะไรอีกแล้วแค่มีเธอใกล้ๆกัน
เพราะการจากลาของเราไม่เคยจะจางหายไปจากใจฉัน การบอกลาในวันนั้นยังฝังในใจของฉันอยู่
สุดท้ายค่ะ สิ่งที่อยากบอกกับแฟนคลับสำหรับปี 2024
ก็จริงๆไม่อยากอะไรมากครับ แค่อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองมากๆนะครับ ถ้าดูแลตัวเองดีๆ เราก็จะมีโอกาสได้มาเจอกันบ่อยขึ้นนะครับ
ครับผมก็อยากจะขออยู่กับพวกเรา ATLAS ไปนานๆนะครับ แล้วก็อยากจะให้ติดตามผลงานไปเรื่อยๆพวกเราจะทำผลงานออกมาดีๆให้กับทุกคนได้รับชมนะครับผมแบบเนี่ย <laughs>